สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง ZapJuad Channel นะครับผม เอาวันนี้ได้ มาไหว้เขาเอิ้นพิธีหยังก่อนแม่
ไหว้เจ้าที่กลางบ้านจ้าแล้วแต่ตามแต่ความเชื่อเด้อ สามารถไหว้ได้ทุกคนนั่นแหละแต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันดีก็อยากจะพาลูกพาเต้าไหว้เพราะบ้านหลังนี้ก็อยู่มาโดนแล้ว น่าจะเข้าปีที่5แล้วอ่ะ ก็เลยอยากสิไหว้ขอพรเพิ่น ขอขมาเพิ่นสิ่งที่เฮา เฮ็ดบ่ดีกับเพิ่นอาจจะเสียงดังหรือว่าถกเถียงกันเฮ็ดให้เราแบบรำคาญรำหยังเฮามาขอขมาเพิ่น แล้วหลังจากนั้นเฮาก็ขอพรเพิ่นขอแต่สิ่งดีเข้าโตเฮานั่นล่ะ แล้วก็ปกปักรักษาลูกหลานบริวาร เบิดทุกคน มันก็เป็นจังซี่ล่ะก็แล้วตามความเชื่อเป็นของคนโบราณ คนโบราณที่เฮา เคย เราต่อๆกันมาถ้ามีโอกาสก็เฮ็ดไว้ก็ดี ตามความเชื่อ
ครับโอเคครับแล้วก็มีของเซ่นไหว้ครับ อันนี้เป็นเป็ดต้มพะโล้ป่ะ
แม่น
เป็ดต้มพะโล้แล้วก็
สามชั้น
หมูสามชั้นนะครับ อันนี้หนึ่งคือต้ม
หนึ่ง
หนึ่ง หรือว่า อย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วก็มี ผลไม้ครับ มีพวกผลไม้ต่างๆเก้าอย่างครับ
เก้าอย่าง เก้าอย่าง น้ำหาแก้ว
แล้วก็มีน้ำเปล่าหาแก้ว
แล้วก็ดอกดาวเรืองเก้าดอก
ดอกดาวเรืองเก้าดอกแล้วก็
แล้วก็พลูหมากเก้าคำ
พลูหมากเก้าคำ น้ำมะพร้าวนี่
อันนี้คือรวมไปแล้วก็
อ๋อรวมๆไปแล้ว แต่ก็มีเลยครับ ธูปก็จุดคนละ5 ดอกครับสำหรับเจ้าบ้านเนาะ หลังจากนี้ก็ รอให้ธูปให้หยังดับก่อนนะครับ แล้วเขาจังจะ
ขอขมาเพิ่น
ขอขมาเพื่อนแล้วก็
เล่า
จะได้เอาวัตถุดิบของเขาไปกินกันนะครับผม
ผลไม้ผลไม้ทิพย์
<laughs> นี่ ครับ นี่คือวัตถุดิบของเขาที่จะกินกันวันนี้นะครับผม
<laughs> ถนัด
เอาโอเคครับผม ของเซ่นไหว้ที่ได้มาเรียบร้อยแล้วซับเรียบร้อยแล้ว เป็ดต้มพะโล้ นี่ ตัวหนึ่งครับ เอามา กินกับแจ่วซีฟู้ด แจ่วซีฟู้ดนะ มีหมูสามชั้นครับ แผ่นบางแง่หนึ่งเนาะ แล้วก็มาเฮ็ดเมนูใหม่ครับนี่ ตำบักหุ่งเส้น หมูสามชั้น ผสมใส่กันเลย
Okay.
มีหลายเมนูใหม่ของมันนี่
ไปรับคุณหลานไหม
ครับ
ไปไหม
เอา
รถหญิงแดง
ขาดบ่ได้ครับ จวด
Okay.
วู้แซ่บจ๊วด เอามาครับ มาเสียมันนี่ก่อน หมูสามชั้นส้มตำปูปลาร้าวันนี้
รอเนาะ
โอ้โหเผ็ดเผ็ด
คุณเจ้ามันดีไม่ห่อน แขนเป็นปืน
แม่ไปไหน
โอ้ไม่แต่ขยะอยู่นะบอกขยะอย่างนี้ไว้นี่
กระหล่ำแม่งหน่อย
แม่ไม่ได้กินขนม
เก็บไว้หน้าบ้าน
เผ็ดครับ กันยังไง
ได้ไหม พี่เพชรเดี๋ยวลูกพี่มา
คุยแก้ว
เดี๋ยวพ่อแจกมา
แก้วซีฟู้ดครับ
พ่อแจกจะมาแล้ว
นะ
แหม เหรออ๋อของเหรอ จริงเหรอ เดี๋ยวพี่แจกก่อนพี่แจกก่อน เงี้ยวเงี้ยวเราคุณแต่เงี้ยว
แม่ระวังรถ
จริงเหรอ จริงเหรอเห็นไหม พี่แจกมาก่อน
อ่ะมานี่อยู่ครับสร้างไงครับ ช่างตึงท่อไอเสียครับไหน
Okay.
ฝากร้านไหมฝากร้านไหมเบอร์โทรไหม
06 046 7039
โอเค หนองยายบัวครับ เขาเรียกอะไรนะ สามแยก
แยกเขาดินล่าง
นะ
แยกเขาดินล่าง
แยกเขาดินลาด ร้านตึงท่อไอเสียครับยินดีให้บริการรถซิ่งรถแต่ง เชิญครับชลบุรีไม่มาผิดหวังครับผม ต้องมาร้านนี้ครับผม โอเค